โยโยโย สวัสดีครับ FC ครูหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคครูหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night นะครับ คลิปแรก 3 คู่จาก 2 ลีก เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนก่อนนะครับลีกตุรกีเกนเคอร์เบลิจี้เปิดบ้านเจอกับแทบซอนสปอร์อันดับ 3 เกนเคอร์เบลิจี้มีอยู่ 15 แต้ม เกมล่าสุดบุกเสมอ คาซิมปาซามา 0-0 นะครับ โกคานเกอร์เนส เมอร์ฮานมินโลกลูกองหน้าเอ็มบายเนียงนะครับ เจอกับแทบซอนสปอร์ 35 แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเบซิกตัสมา 3-3 นะครับ โอเลซานเดอร์ซูคอฟ เออร์เนส มูซีกองหน้าเป็นเฟลิเป้อากุสโตนะครับ เจอกันล่าสุดคือ 4 ปีก่อนครับแทบซอนสปอร์เอาชนะ 2-1 เย่าเยือนคู่นี้ก่อนเกมแทบซอนสปอร์ยังบุกมาเป็นต่อ เกนคาเบจี้เนี่ยเป็นน้องใหม่หน้าเก่าที่เลื่อนชั้นกลับขึ้นมานะครับ แต่พี่เจตดูแล้วต้านยากครับ คือแทบซอนสปอร์ฤดูกาลนี้นี่ผลงานดีครับ วัดใจทีมเยือนจะบุกมาเบียดอย่างน้อย 1 ประตูได้นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลา 01:45 ไปดูบอลลีกโปรตุเกส อัลเบอร์ซ่าทีมน้องใหม่จะเปิดบ้านเจอกับปอร์โต้จ่าฝูงครับอัลเบอร์ซ่ามี 17 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้รัวก้ามา 0-1 นะครับแถมซันโดลีมากองหน้าตัวเก่งติดโทษแบนอีกตัวหลักก็โมริมลินคอนฟิกูเรโดนะครับเจอกับปอร์โต้จ่าฝูง 40 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอสเตล่ามา 3-1 นะครับวิกตอร์ฟลอโฮอลันวาเลล่าเปเป้กองหน้าเป็นซามูครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปนู่นเลยครับฤดูกาล 2003-2004 ปอร์โต้ชนะไปกลับในบ้าน 1-0 เกมเยือน 2-1 ก่อนเกมปอร์โต้บุกมาเป็นต่อท่วมท้นนะครับปอร์โต้เล่นในลีก 14 นัดฤดูกาลนี้ชนะ 13 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครพี่อยากดูแล้วอัลเบอร์ซ่าต้านยากจริงๆครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามประตูแรกมาไวไหลครับปอร์โต้จะบุกมาชนะขาดถึง 2 ลูกได้ครับปิดท้ายที่เวลา 03:45 ไปดูเบนฟิก้าอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอฟามาริเกาอันดับ 6 เบนฟิก้า 32 แต้มเกมล่าสุดบุกถล่มโมเลเดนเซ่มา 4-0 นะครับโจเซ่มูรินโญ่ก็มีตัวหลักอย่างพวกริชาร์ดรีออสเฟรดิกเออร์เนสมีซูดาคอฟนะครับกองหน้าวันเจลิสพาฟดิดิสกองหน้ากริสนัดที่แล้วยิงแฮตทริกด้วยครับเจอกับฟามาริเกา 23 แต้มเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเอสโตริลมา 4-0 นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็กิลดิออสกุสตาโวซานัดที่แล้วยิงได้แล้วก็หน้าเป้าครับเป็นยาเซียซาบิรีนัดที่แล้วยิง 2 ลูกเจอกันฤดูกาลก่อนบ้านใครบ้านมันเบนฟิก้าถล่ม 4-0 ฟามาริเกาก็ชนะ 2-0 นะครับก่อนเกมเบนฟิก้าเป็นต่อเยอะพี่อยากมองว่าเบนฟิก้าของมูรินโญ่เนี่ยพอเน้นในลีกมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยดูเหมือนว่าผลงานกลับมาดีนะครับจริงๆเล่นมา 14 นัดก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 9 เสมอ 5 ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์เกมแบบนี้ต้องห้ามพลาดครับหน้าวัดใจเบนฟิก้าของมูรินโญ่นะครับพี่อยากมองว่าประตูแรกมาไวก็น่าจะไหลครับเบนฟิก้าจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูได้สรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับเอียงขวาหมดเลยครับขออภัยชอบ 2 ทีมเยือน 1 เจ้าบ้านนะครับชอบทับซอนสปอร์ปอร์โต้และเบนฟิก้าขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย